โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง NKC กันอีกแล้วนะครับก็กราบขออภัยนะครับเพราะผมหายหน้าหายตาไปนานนะครับทุกคน โอเคครับวันนี้ก็เกมเปิดอัปเดตแล้วนะครับ ก็มีแพ็ค ทั้งหมด สามแพ็คนะครับก็มีเรอัลมาดริดปารีสแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ matchday ก็แจกทั้งหมดสองร้อยทองนะครับก็เข้ามาเล่นกันได้ครับแล้วก็ นี่ครับอีเวนต์ก็แจกทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพัน จี พี นะครับ โอเคครับก็เข้ามาเล่นกันได้ครับเหมือนเดิมนะครับทุกคน เรามาดูส่วน และมีอีกอย่างนะครับที่โคตรจะเสียดายครับผมบอกเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แล้วก็มีตำนานแจกฟรีนะครับ นี่ทุกคนตำนานแจกฟรีนะครับ โอเคก็เป็นตำนาน ของญี่ปุ่นนะครับด้วยไออายุห้าสิบปีแล้วทุกคนคิดดูดิ ทุกคนคือแบบเมื่อกี้ผมอัดคลิปไปแล้วใช่ไหมครับ เออผมเปิดได้นักเตะแล้วทุกคนนี่ ผมเปิดไปแล้วนะครับแพ็คของลิเวอร์พูลกับแพ็ค ปารีสนะปารีสเปิดไปทั้งหมดสองครั้งแล้วนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเปิดไปสามครั้งแล้วนะครับ คือแบบแม่งผมอัดคลิปแล้วแต่คลิปมัน หลุดนะครับทุกคนคือแบบโอ้โหโคตรเสียดายครับ <coughs> ขอไปครับเดี๋ยวเรามาดูนักเตะกันดีกว่าครับว่าผมเปิดได้ใครนะครับนี่ทุกคน ผมเปิดได้แบ็ค แบ็คซ้ายของปารีสนะครับแล้วก็มอยเซคีนนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวทั้งหมดสี่ตัวนะครับก็มีมอยเซคีนนะครับแล้วก็ที่เปิดได้แล้วนะครับแล้วก็คลิปมันอัดไม่ได้แล้วก็มีอาโนนะครับ ก็เป็นเทสเดอร์อเล็กอาโนนะครับ อาโนร่างนี้ก็เป็นอาโนร่างที่เก่งที่สุดนะครับแล้วก็มีซาดิโอมาเน่ครับซาดิโอมาเน่ร่างนี้ก็เป็นร่างที่เก่งที่สุดเหมือนกันนะครับก็เวลตันอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับไอมาเน่นะครับแล้วก็มีเดียโก้โชต้าครับเดียโก้โชต้าร่างนี้ก็เป็นร่างใหม่อีกร่างนึงครับเพราะเป็นร่าง roaming flank นะครับทุกคนเพราะเดียโก้โชต้าส่วนมากจะเป็นร่าง positive winger นะครับ แต่ร่างนี้เป็น roaming flank นะครับ คือแบบปีกซ้ายที่เป็น roaming flank นี่คือมีน้อยมากครับถ้าไม่รวมดิโก้โชต้าก็เป็นอีกตัวนึงครับในแพ็คของเรอัลมาดริดนะครับก็จะเป็น วินิซิอุสนะครับเดี๋ยวเรามาอัพเลเวลกันดีกว่าเดี๋ยว คือแบบทุกคนผมอัดคลิปไปแล้วคือแบบโอ้โหมันโคตรเสียดายครับคือแบบ ในคลิปโคตรโคตรลุ้นครับผมบอกเลย คือแบบผมเอาผ้าปิดไว้ให้ทุกคนแล้วก็ค่อยๆเปิดนะครับ คือแบบลุ้นจริงๆครับในแพ็คเดี๋ยวผมมารีวิวว่า เดี๋ยวผมมารีวิวทั้งหมดสี่ตัวเลยนะครับทุกคน ก็มีรีวิวอาโนรีวิวมาเน่แล้วก็รีวิวเดโกโชต้าแล้วก็ รีวิว ไอ มอสเซคีนนะครับ ก็อยากก็ได้เอ็มบัปเป้ครับถ้าเอ็มบัปเป้มาคงจะดีนะครับเพราะเหลืออีกหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวผมขอไปเก็บทองก่อนนะครับ ก็เสียดายจริงทุกคนคือแบบผมเปิดไปนะครับโอ้โหคือแบบคลิปมันรันนะครับ มันขึ้นแบบการอัดหน้าจอผิดพลาดนะครับผมไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน iPhone โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวผมอัพเวลให้ดูดีกว่า เดี๋ยวขอต่อสัญญานักเตะก่อนนะครับเพราะทำแบบนี้คือสัญญานักเตะมันยัง ไม่แพงนะครับทุกคนคือแบบต่อแค่หนึ่งพันนะครับแต่ถ้า เลเวลเยอะกว่านี้มันก็จะต่อเยอะกว่านี้ด้วยนะครับ ทำแบบนี้ก็ได้ประหยัด ไอ้ตังเราไปด้วยนะครับประหยัด จี พี นะครับมาอัพเร็วดีกว่า อาโนครับไป น่าจะไม่เต็มครับอาโนอาโนเก่งนะครับเป็นร่างที่เก่งที่สุด ใน ของอาโนของอาโนทุกเวอร์ชันเลยครับอาโนร่างนี้คือเป็นร่างที่เก่งที่สุดแล้วนะครับ โอ้โหคือแบบวิวตันอย่างเยอะ ไม่เป็นไรครับกัด อัพเราเยอะ เก้าสิบแปดนะครับโอ้โหเป็นแบ็กซ้ายที่แบบโคตรเก่งครับอาโน เปิดบอลโคตรแม่นครับตัวนี้คือเป็น ร่างที่เปิดบอลแม่นที่สุดแล้วครับ เฮ้ยทุกคนอาโนเก้าเก้าเหรอ ฮะ เฮ้ย มันไม่ใช่เก้าแปดเหรอ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยในเอฟมันบอกเก้าแปดทุกคนอาโนเก้าเก้า เฮ้ย ทุกคน อาโนเก้าเก้า อะไรครับเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวแล้วผมเห็นในเว็บมันบอกแค่เก้าแปด ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมตกใจอยู่เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวขออาโนเก้าเก้า เฮ้ยแบ็กซ้ายเก้าเก้านี่คือตัวแรกของเกมเลยนะครับ เฮ้ย เอาจริงเอาจริงดิ เดี๋ยวขออัพมาเซ่คิงก่อนทุกคนโอ้ยคือแบบตกใจนะครับ เฮ้ยเห็นในเว็บมันบอกแค่เก้าแปดทุกคนโคนามิแม่งหลอกกันอีกแล้ว สับหลอกกันเฉยในเว็บบอกแค่เก้าแปดอาโนเก้าเก้า โอ้โห ของจริงครับอาตาอาโนเก้าเก้านี่ทุกคนคือแบบโอ้โหเดี๋ยวเจอกันแน่ทุกคนรีวิวแน่ มาเซคีแล้วก็เดโก้โชต้าอัพไป ได้เปล่า โอ้แบบตกใจจริงๆทุกคนอาโนเก้าเก้า ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันเมื่อกี้มันเก้าแปด เห็นไหมว่ามันยังเยอะ ตอนแรกนึกว่าจะเก้าแปดที่ไหนได้เก้าเก้า โอ้โหทุกคนอาโนเก้าเก้า อะไรครับเนี่ย โอ้โหค่าพลังแม่งโคตรโหดทุกคนดูดิ ดูค่าพลังดิ stamina เก้าเจ็ด kicking power เก้าห้า speed โอ้โห speed ต้นเปิดบอลโอ้โห ball control โอ้โหทุกคนอะไรครับเนี่ยอาโนเก้าเก้า เดี๋ยวผมขอแคปรูปไปก่อนนะครับเอาไปโพสต์ลงในกลุ่มนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ใครถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NKC ไว้ด้วยครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับที่ไม่ได้เอาตอนเปิดแพ็คมาให้ดูนะครับคือผมเปิดแล้วนะครับคือแบบคลิปมันไม่อัดหน้าจอให้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับฝากกดติดตามช่อง NKC ไว้ด้วยครับเดี๋ยวเรามารีวิวนักเตะทั้งหมดสี่คนนะครับก็มี มอยเซคีน มีอาโนเก้าเก้า แล้วก็มีมาเน่เก้าแปด แล้วก็มีเดโกโชต้านะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ